วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วัตถุมงคลวันนี้นี่มี2พิมพ์
อาจารย์
เป็นเนื้อชินวัชรธาตุเหมือนกัน
อืม
อยู่ในชุดชิน10พิมพ์
อืม
ก็คืออันนี้ พระยอดธง
ยอดธง
พระยอดธง ที่มาของชื่อยอดธงเดี๋ยวจะบอก
อ่าได้
เดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์เราซูมก่อนโอเคยังเดี๋ยวถ่ายรูปชัดๆให้เขาขึ้นใหม่นะ พระยอดธงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อของคำว่าพระยอดธงเนี่ยมันมาจากพระเนี่ยได้ถูกนำไปเสียบอยู่บนยอดธงจริงๆยอดธงที่เขาทำพิธี
ยอดธง
เอาสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีธงนำทัพเขาจะรู้ว่าธงนี้ของใครลบอะไรยังไงพระที่เอาไว้ยอดธงก็เปรียบเสมือนเป็นพระที่ปกป้องคุ้มครองทั้งกองทัพ
ธงนำทัพอย่างนี้อาจารย์
แล้วก็เป็นธงชัยเฉลิมพลก็คือ ธงแห่งภัยชัยชนะ
อืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจเราต้องต่อสู้ดิ้นรนของการแข่งขัน
ครับ ครับ
ตั้งแต่ไม่ใช่ปัจจุบันหรอกตั้งแต่สมัยอดีตกันมาเลย เราก็เลยสมัยนั้นเราก็เลยตั้งใจสร้างพระยอดธง
ยอดธง
ตามเคล็ดวิชาของบรมอาจารย์การสร้างพระยอดธงก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว
อืม
จังหวัดอยุธยา
ครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
ยอดธงที่เก่าที่สุดเลยในสมัยนั้นก็คือที่สืบค้นกันได้ก็คือธงประจำทัพของพระนเรศวรมหาราช
อันนั้นคือเก่าที่สุดที่จับที่สืบได้
เก่าที่สุด ก็เขาเชื่อว่าพระชุดนั้นได้ถูกนำมาบรรจุกุอยู่ที่วัดไก่เตี้ยปทุมธานี
อ้าวทำไมอาจารย์ไปอยู่ในปทุมอ่ะ
เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยกรุงศรีอยุธยา อันนี้ไปอยู่ในช่วงกรุงศรีเพราะว่าสมเด็จพระนเรศวรย้ายเมืองจากพิษณุโลกสองแควมาอยู่อยุธยาไง
อ๋อ มายุยาอ่า
แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็น วัดเนี่ยเป็นวัดที่ เขาเรียกสร้างเจดีย์ขึ้นมา
อืม
เพื่อบรรจุประกาศสงครามแห่งชัยชนะ
ครับ
สงครามเก้าทัพก็เลยได้นำพระที่อยู่บนยอดธงจริงๆทั้งหมด มาทำการบรรจุกุในวัดไก่เตี้ยปทุมธานี
พูดงี้ถ้าอาจารย์พูดงี้คือถ้าเป็นของเก่ายอดธงของเก่าเก่าสุดคือ
ยอดธงของเก่าที่สมเด็จพระนเรศวรใช้อยู่บนยอดธงทั้งหมดได้ถูกนำมาบรรจุอยู่ในกุวัดยอดธงวัดไก่เตี้ยปทุมธานี
ก็คือวัดไก่เตี้ย ก็คือเก่าสุดราคาแพงสุดก็คือวันนี้
ใช่เรารู้ถึงที่มาของที่นี่
อ๋อ อืม
เราก็เลยได้ไปเช่าพระยอดธงวัดไก่เตี้ยมาองค์หนึ่งสภาพแชมป์มาก 200,000
คือ โหคืออาจารย์ลงทุนเช่าเลย
เช่าของเก่าเลย
องค์สวยเลย
แชมป์แล้ว แชมป์สุดแล้วเป็นพิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์แชมป์สุดแล้ว
แชมป์สุดนี่คืออะไรหูตากระพริบมาอย่างเงี้ยอาจารย์
กิ๊บเลย
กิฟเลย
แล้วก็เป็นพระองค์ขนาดใหญ่ซึ่งความเชื่อว่าน่าจะเป็นธงเอกก็คือธงทัพเลย
อ๋อ อาจารย์พวกนี้คือธงแต่ละธงขนาดพระไม่เท่ากันเหรออาจารย์
ไม่เท่ากันแต่นี่เป็นขนาดที่น่าจะเป็นธงเอก
อ๋อ
เราก็เลยยอมลงทุนเช่ามา
เพราะเพื่อ
เอามาถอดพิมพ์
โอ้โหอย่าบอกนะแกะไปโอ้โห
ใช่เอามาถอดพิมพ์แล้วก็เอาพิมพ์นั้นมาหล่อเป็นเนื้อชินวัชรธาตุ
คือพิมพ์นี่
ให้ประชาชนเช่ากัน
คือองค์ที่แบบเดียวกับที่อาจารย์เช่าและถอดพิมพ์มาโอ้โห
ถูก ถอดมาเป๊ะๆอันนี้ถ้าไม่ตอกเลขต่อโค้ดคนเอาไปหลอกขายเป็นวัดไก่เตี้ยปทุมกันเลยนะ
อืม
สมัยก่อนเอาไปหลอกขายเป็นวัดไก่เตี้ยปทุมธานีเลย
หลอกได้เลยใช่ไหมครับ
ก็แต่ว่าเรากันไว้แล้วคือตอกเลขต่อโค้ดเราไม่ต้องการให้คนเอาไปหลอกขาย
เพราะจริงถ้าไม่ต่อแล้วต่อโค้ดชินมันก็ชินเนื้อเก่าได้เพราะอาจารย์เอาชินเก่ามาทำ
เก่าอยู่แล้ว ใช่แล้วพิมพ์ก็เก่าด้วยกรรมวิธีการหล่อก็เก่าด้วย
อือหือ
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าไม่ต่อเลขต่อโค้ดมันเอาไปหลอกขายไปไว้ไก่เตี้ยแน่นอน
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเราก็เลยเอาพิมพ์เก่ามาถอดแล้วก็ต่อเลขต่อโค้ด
ครับ
เพื่อง่ายแก่การเล่นหาแล้วก็ง่ายแก่การสะสม
ครับ
แล้วก็ถูกนำมาสร้างเป็นพระยอดธง
ครับ
วิธีการปลุกเสกก็คือตามสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดป่าแก้ว ก็คือเสกด้วย บทพาหุง
อันนี้เสกพาหุงพันจบ
พันจบ ใช่โดยพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะ
โอ้โห พ่อท่านเขียวเสกพาหุงให้พันจบโอ้โห
ใช่มีวิดีโอมีหลักฐานยืนยันด้วย
พันจบ
ใช่ถือว่าเป็นอะไรที่หาได้ยากในยุคปัจจุบันเลย
อาจารย์ผมถามให้หน่อยว่าทำไมยอดธงต้องเสกด้วยพาหุง
ตำราระบุไว้เพราะว่าบทพาหุงว่าด้วยความชนะของพระพุทธเจ้า
ก็คือ อ๋อจริงพาหุงก็คือสมเด็จวัฒนรัตน์เป็นคนสร้างเป็นคนให้สวดอยู่ดีเป็นคนอ๋อ
ใช่ แล้วก็คาถาพาหุงเนี่ยหัวใจของคาถาคือว่าด้วยเรื่องชัยชนะ
ว่าด้วยชัยชนะ
ของพระพุทธเจ้า
อ๋ออาจารย์
คือเป็นชัยชนะที่สูงสุดแล้ว
คืออาจารย์จะยอดธงคือต้องชัยชนะเหมือนกัน
มันก็เป็นชัยชนะเหมือนกัน
อืม
เขาก็เลยระบุไว้ในตำราเลยว่าให้เสกด้วยบทพาหุง เราก็เลยสร้างเป็นพิมพ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ไปบอกพ่อท่านเขียวว่าเราสร้างพระยอดธง
อืม
แกก็แกล้งถามแล้วรู้ว่าเสกด้วยคาถาอะไรบอกรู้เสกด้วยพาหุงแล้วรู้ว่าถ้าเสกที่จบพันจบแล้วใครจะเสกอ่ะบอกก็ตาหลวงเสก
อืม
ก็ตั้งไว้ตาหลวงเสกจนกว่าจะครบอ่ะแกก็บอกได้ก็ตั้งไว้เหมือนกัน
คือ ตาหลวงก็เสกให้
ก็ตั้งไว้เหมือนที่แกบอกกันหลายปีนะ
อาจารย์อย่างนี้พิมพ์เนี่ยเสกที่อาจารย์บอกแต่ละพิมพ์ก็เสกไม่เหมือนกันแต่สร้างเนื้อชิ้นเหมือนกันแต่ว่าแต่
เสกไม่เหมือนกัน ใช่วิธีการเสกวิธีการสร้างเนี่ย
ละอย่างก็ผสมไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนรายละเอียดที่ใส่เข้าไปก็ไม่เหมือนกัน
อย่างชะ ในปลีกย่อยไม่เหมือนกัน อ่า
อย่างพระยอดธงเนี่ยกระแสจะออกเงินหน่อย
อ่า
เพราะว่าได้เอาพระยอดธงเนื้อเงินของเก่าเลย มาทำการหลอมผสมลงไปแล้วหล่อเป็นพระยอดธงขึ้นมา
หมายความว่าอาจารย์ไปเช่าของเก่ามาใส่ลงไปอีก
ใช่เอาของเก่าที่เป็นของกู่วัดไก่เตี้ยสมัยที่เขาทำสมัยก่อนเลยเอามาหลอมแล้วใส่เข้าไปในพระยอดธงด้วย
โอ้โห อาจารย์อย่าพึ่งนะเดี๋ยวผมอธิบายฟังคร่าวๆก่อนเนื้อชินก็คือชินเก่าที่อาจารย์เอามาจากกุ
ใช่
มาหลอมอันนี้คือส่วนผสมหลักของเนื้อชินชุดนี้
ถูก
และยอดธงเนี่ยอาจารย์เอาเช่าเนื้อ
เอาพระยอดธงเนื้อเงิน
ไก่เตีย
เนื้อเงิน
เนื้อเงินไก่เตี้ยมาผสมมันลงไปอีก
มาผสมใส่ลงไปอีกรวมถึงองค์ที่ทำพิมพ์นี้ด้วย
โอ้โหอาจารย์ ไอ้องค์ใหญ่ที่200,000อาจารย์มาหลอมเหรอ
ก็เอามาหลอมใส่ลงไปเลย
อาจารย์ไม่เสียดายอ่ะโคตรแชมป์ของอาจารย์เนี่ย
ก็ไม่เป็นไรไงแฝงไม่ได้กันรวมนี่แฝงได้หลายคน
โอ้โหอาจารย์
เห็นไหมความบ้ายังแขกไม่เหมือนคนเดิม
ก็นี่แหละที่มีคนทุกคนบอกอาจารย์
นั่นแหละเรานิสัยเหมือนคนเดิม
สติสตังค์ดีวะเนี่ยอาจารย์
อะไรนะ
มีแต่คนถามอาจารย์สติดีวะเนี่ย
ก็ไม่รู้ดิ
โอ้โห
<laughs> คือเราคิดของเราแบบนี้ว่า หนึ่งเลยถ้าเราเก็บไว้พระองค์นั้นจะแพงมากนะเพราะว่าเป็นต้นพิมพ์ของพระองค์นี้
ถูก ถูก
แต่เพื่อความชัวร์ที่เราไม่เก็บไว้หลอมเลยแล้วหล่อทั้งหมดแล้วสร้างเป็นพระองค์นี้ พระสร้างเป็นพระชุดนี้เลย
สมาชิกทุกคนอาจจะไม่เชื่ออาจารย์แขกพูดแต่ผมเชื่อเพราะว่าถ้าใครเคยไปงานไหว้งานหล่อพระอะไรอาจารย์จะรู้เลยอาจารย์มีทอง20 บาทอาจารย์ถอด20 บาทหลอมเลยนะ
คือเยอะเยอะเยอะของเราไม่เหมือนคนอื่นนิสัยเราต้อง
พระในคออาจารย์มีอะไร ในคออาจารย์มีอะไรนิ้วอาจารย์มีอะไรอาจารย์ถอดหลอมหมดนะ คืออาจารย์เป็นคนแปลกคือเรื่องทำบุญเรื่องเนี้ยอาจารย์หลอมหมดอาจารย์ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
คืออย่างพระองค์ละ200,000ที่อาจารย์เช่าผมว่าอาจารย์กล้าหลอมเพราะว่าที่เห็น
โอ้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บยิ่งกว่านั้นก็ยังทำแล้ว
อาจารย์หลอมหนักกว่านี้เยอะ
เนื้อชนวนมวลสารพระชุดนี้นะที่ทำเนื้อชินวัชรธาตุนะหูยาน
โอ้โห
ล่วงลางปืน มเหสวน ล่วงนั่งหลังลิ่มทรงพลเล็กทรงพลใหญ่หลอมเละ
อาจารย์ เบญจ เนื้อชินนี่ลงไปหมดแล้วนะ
ก็หมดอ่ะ
โอ้โห
หมดทุกรายการมีรูปยืนยันด้วย
ผมขอพุทธคุณก่อนยอดธงเนี่ยพุทธคุณเกี่ยวอะไรอาจารย์
ชัยชนะที่ไม่แพ้ไง ถ้าเราพกเอาไว้ก็คือเราจะไม่แพ้อะไรจากใครทั้งสิ้นเลย
ชัยชนะอ๋อ ผมจำได้แล้วมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งเมื่อตอนออกราหูอะไรสักอย่างที่มีคนถามว่าลูกเรียนอาจารย์บอกงั้นยอดธงไปเพราะมันไงก็เรียนไม่แพ้ใครอยู่แล้ว
ยังไงก็ไม่แพ้อยู่แล้ว
อ๋อเพราะอาจารย์คำพูดคำนี้มาที่ยังไงก็ไม่แพ้
ยังไงก็ไม่แพ้
ไม่ว่าการเรียนการลงทุนธุรกิจอะไรเอาไป
มันขึ้นสูงสุดของชีวิตมีอะไรสูงกว่าธงอีกไหมถ้าไม่ใช่ยอดธง
ไม่มีเพราะยอดธงมันสูงสุดแล้วนะ
แม้กระทั่งทุกวันนี้ยังต้องเคารพธงชาติเลย
ถูก
เวลาเราเคารพธงชาติเขาชักธงเข้าไปยังไม่ถึงสุดยอดธงเลย
อืม
แต่พระได้อยู่บนยอดเลย
อืม แล้วมีคาถาไหมอาจารย์
ไม่มีส่วนใหญ่ก็ท่องบทพาหุงอ่ะ
พาหุงเหมือนเดิมแต่ว่าต้องห้อยสูง
ค่อยสูงดิเพราะว่าพระยอดธงนี่เป็นพระที่อยู่สูงนะ
ห้อยสูง พระอยู่สูง
เป็นพระสูงต้องห้อยสูง
อืม
เปรียบเสมือนเป็นพระพุทธองค์หนึ่ง
เป็นเสมือนพระพุทธเลยห้อยสูงห้ามพกพวงกุญแจนี้ไม่ได้แน่นอน
ใช่ห้อยสูง ใช่
แล้วก็คาถาคือสวดพาหุงไปเลย
บทพาหุงไปเลย
ยอดจาน
มี100 เดียว
มี100 องค์โอ้โหน้อยมาก
มี100 องค์ ก็มี100 องค์มันเหลือเท่านี้ของเก่าไม่มีแล้วหรือมาเมื่อกี้เหลือเท่านี้
ใช่เพราะ เมื่อกี้ไปรื้อที่ร้านมามีกล่องเดียวมีกล่องเดียว100 องค์แล้วก็ราคา
มีเท่านี้ไม่มีแล้วมันเป็นของเก่า ก็500เท่าเดิม
ไม่ขึ้นเลยราคาเดิมเลยโอ้โห
ก็ราคาเท่าเดิม ก็ถึงบอกว่าเนี่ยคือข้อดีของรายการมาจากสยามวัตถุมงคลถึงจะแพงไงก็เท่าเดิม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ